ทุกคนยังจำวันที่ผมขโมยแมงป่องพี่ชาร์ปได้ไหมครับ ผมโดนจับได้ สุดท้ายก็ต้องเอาไปคืน พี่ชาร์ปเลยบอกกับผมว่า ถ้าอยากจะลองดี เดี๋ยวพี่จัดให้ พี่จะพาผมไปไหน พี่คิดว่าผมกลัวของพวกนี้เหรอ
ก็รู้ว่าไม่กลัวไง ก็ถึงพาไปไง เขาอนุญาตให้เปิดมาข้างในได้ด้วยนะ
ตอน ฮะ ไม่หวง
รู้จักกันรู้จักกัน
เฮ้ย พี่รู้จักกับผีเหรอ
ใช่ จากคนเฝ้าสิ
อ๋อ
เฝ้าคนเฝ้า
ใช่
เปิดทำไม
เปิดดูเดี๋ยวเลย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ชาบ ตกใจ ตกใจ
เนี่ยแหละนี่แหละ
เฮ้ยพี่ของจริงว่ะ
เอาเลยอะ
ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างว่ะ พี่จะลงไปเลยเหรอ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า อุบลคือหนึ่งจังหวัดที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา และสถานที่แห่งนี้ก็เช่นกัน บรรยากาศ feel ทุกอย่างมันไม่เหมือนกับป่าช้าที่สกลนคร
มันไม่เหมือนที่เราเจอแถวบ้านแล้วเนาะพี่นิว
ใช่
แล้วความรู้สึกมันต่างกันมากอะ
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ ที่มา
เฮ้ย มันมีเสียงเคาะรถเสียงดังมากที่ท้ายรถ ผมเห็นอาการของพี่ชาร์ปตอนนั้นคือ พี่ชาร์ปรีบปิดกระจกรถอย่างไวเลยทุกคน
ล็อกก่อนก็ได้อะ
ถึงแล้วกล้าเล่าไหม
กล้าดิ
กล้าเหรอโห
มีพี่ที่เคยอยู่ที่บ้านพี่ชาบอ่ะ เป็นญาติกันนะ
อ่า
เขาขับรถแหละมาแถวเนี้ยแหละ แล้วเจอ ผู้หญิงยืนอยู่ข้างทางเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าพอขับผ่านไปอ่ะเขาก็โดดพุ่งใส่แล้วก็หายไป
ทางตรงไหน
ทางนี้เลย
ทางเฮ้ย
เพื่อจะเอาลอง เพื่อจะเอาลองกล้อง
ไม่พูดถึงวีเอาผู้หญิงมาให้เนี่ยนะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียง ได้ยินไหม
ได้ยินนะแต่เบา
อันนี้คือเรา
เฮ้ย พี่ลงไปแล้วผมอยู่บนรถรอได้ไหม
เอาลงไปด้วยกันสิพาน้องนิวมาเนี่ย
เฮ้ย
เห็นน้องชอบแบบนี้พี่ก็พามาแบบนี้เลยเนี่ย
แต่อันนั้นมันอยู่แถวบ้านผมไง
เราไม่รู้จักเขาไงพี่
ใช่
เหมือนกับพี่รู้จักพี่ก็ไม่รู้จักหรอก
พี่ก็ยังเป็นคนแถวนี้ไง
ตอนเข้าไม่ไหวเลยแต่ตอนกลับไหว
พี่เห็นต้นไม้ต้นนั้นมันโยกไหม ข้างล่างนี่ต้นเดียว
อ่า
ต้นเดียว
ลมก็นิ่ง
เฮ้ย
ไม่สั่นไหวไม่อะไรทั้งนั้น
มันเลิกโยกแล้วอะพอถ่ายแล้วมันไม่โยกอะ
ลงไปดูไหม
ไป เนี่ยผมเห็นต้นไม้ต้นเนี้ยโยก เนี่ย เป็นแบบนี้ แต่ต้นอื่นอะไม่เป็นไรเว้ยต้นนี้คือแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ต้นเดียว ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าผมเริ่มเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าผมกำลังลองในทางศาสตร์มืดเพราะผมเคยลองในทางสายขาวมาแล้วผมไม่ได้ผลเลยผมเลยอยากที่จะลองศาสตร์มืดดูมันก็เลยเหมือนคนทำอะไรบ้าๆบอๆไม่มีเหตุผลเอาซะเลย อะไร อะไร
ตอนที่พี่มาพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย หัก องค์หักไปหมดเลยใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ แล้วไปไหนอะ
แปลว่ามีคนเอาออกเหรอ
มีคนเอาออกไป พระพุทธรูปหายไปเยอะเยอะจริงๆอ่ะ
อย่างนี้เรา
เต็มเต็มหมดเลย
พวกหมอผีที่จะเอาพวกพระพุทธรูปพวกรูปปั้นต่างๆที่คอหักแขนหักเอามาทิ้งซึ่งพี่ชาร์ปเคยมาก่อนหน้านั้นแล้วเขาบอกว่ามันมีเยอะมากแต่ว่าตอนที่ผมไปมันมีคน เอาออกไปแล้ว
ไหว้ก่อนดีไหม
ผมไม่รู้จักเขาอะผมไม่ไหว้ได้ไหม ผมเริ่มท้าทายดอกแรกก็ผมไม่ได้รู้จักเขาผมก็เลยไม่อยากไหว้ ผมจะไหว้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนอกจากที่ผมจะไม่ไหว้แล้ว ผมจะเตะมัน
น้องอยากเจอใช่ไหม เอาวิธีไหนถ้าเบสิกก็ลอดใต้หว่างขา ถ้านานกว่านี้หน่อยก็นั่งอย่างเงี้ย
นั่งอยู่ตรงนี้
แล้วชมบรรยากาศ
หลังจากที่ผมเคยลองลอดใต้หว่างขาแล้วผมไม่เจออะไรเลยพี่แต่ว่ามันเหมือนเวลามันหยุดอะ
อ่าใช่เวลามันถึงจะหยุด
แต่ผมไม่เห็นเว้ย ฉะนั้น เขากระโดดตรงไหน
ตรงนี้ข้างทางเนี่ย
ตรงนี้ อะไรวิ่งวิ่งวะ พี่มันเป็นแสงวิ่งวิ่งอะ
ตรงไหน
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
เออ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  แสงวิ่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 ง
ใช่ใช่ เหมือนแสงแบบ
เพราะกว่าจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไกลนะ
คน
ตรงเนี้ย
พี่ลองเอาไฟฉายลงดิ ตอนนี้ยังเห็นอยู่นะแสงวิ่งวิ่งแต่ในนี้ในกล้องเหมือนจะไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ใช่
โฟกัสแบบมัวมาก
โอเค ช่างแม่งเลยพี่กล้าไหม
กล้าสิ
กล้าเหรอ
กล้า
ใครกล้าก็กล้านะผมไม่เอาด้วยนะ
อ้าวตากล้องเอาด้วยดิ
เอากล้องรอดด้วยเลย
ไม่เอาอ่ะ
กล้องรอไปด้วยเลย
ผมไม่เอาอ่ะ
มันเย็นว่ะพี่
เย็นเย็นอากาศเย็นเย็นเย็นหลังเลยแหละ
พี่เย็นหลังไหม
กล้องก็เย็นเหมือนกันตอนเนี้ย
ตอนนี้ ขนลุก
โอ้
ขนลุกจริง
เขาจำพี่ได้
อืม
ถ้าเขาจำได้เราก็ต้องติดต่อกับเขาทุกคน3 2 1
พี่นิว
อุ้ยพี่ชับพี่ชับ อะไร
เป็นอะไรพี่ชาร์ปพี่ชาร์ปลุกก่อน
พี่โอเคไหม
มีนิดหน่อย
เฮ้ย
นิวจะเอาต่อปะล่ะพี่ก็สู้ได้อยู่แต่ก็กลัวไหมมันก็นะโดนถีบขนาดนั้น
ไง จะเล่นต่อไง
เอาไหมล่ะ
ฮะ
เล่นต่อปะล่ะ มันก็มีอยู่ข้างหลังนะในข้างหลังมันมีพวกเสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างหลังนั่นแหละไอ้ตรงกลาง
มันดังจริงๆใช่ไหม
โดยปกติอ่ะ
ฮะ
ดังโดยปกติอ่ะ
ตอนนี้พวกผมปรึกษากันอยู่ว่าจะเอาต่อไหมพี่ชาร์ปแม่งใจถึงวะ
ไป
ไม่พูดอะไรมากลง พี่ชาร์ปบอกว่ายืนยันว่ายังไงก็ต้องไปต่อเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอันแรกเว้ยแต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันอยู่ข้างในนู่น
ข้างในนู่น
ใช่ฉะนั้น พี่ชาร์ปต้องนำ ไม่ใช่
ผมต้องนำ
ใช่ พี่จะไปไหน
พี่จะไปไหน
พี่ชาร์ป
พี่ชาร์ป
ไปไหน
ฮะ
พี่จะไปไหน
พี่จะไปไหน
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชัดเลย
โอ้
พี่ กรรมกร พี่ชาร์ป
อะไร
เมื่อกี้ดังฝั่งนี้
มันดังฝั่งนี้
อ้าวเมื่อกี้พี่เหยียบไฟฝั่งนี้นะ
มันดังฝั่งนี้ดังก่อนพี่เหยียบป๊อก
มันดังฝั่งนี้
เอา
ผมได้ยินผมก็ได้ยิน
ผมก็ได้ยิน
มีของไหว้ตรงนั้น
ใช่แล้วเขาเอามาทิ้งอะไรนะ
ของไหว้ ดูสิ
มันทึบมัน
แบบป่ามันรกอ่ะมันรกมาก
ทำไมมันไม่เหมือนป่าปกติอะไร
เฮ้ย
อะไร
มันเหมือนเสียงคนเดินอ่ะเฮ้ยคางคก
โอเคผมว่ามันนอกเรื่องไปมากแล้วเอาเถอะรีบๆทำรีบๆ
เอา
เฮ้ย เหมือนเสียงรองเท้าบูทว่ะ
ทำบุญเลยเหรอ
เออข้างหลัง คุกคุกพี่ไม่ดีเลยเหรอ
ไม่
ทำไมกูหูดีจังวะ
ในนี้เหมือนพี่จะเป็นคนมีเซนส์ที่สุดแล้วนี่
แต่ว่าป่าข้างหลังเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ป่าเนี่ย ป่าที่ไม่ใช่ป่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป่าอยู่แล้ว
เออ
ตรงเนี้ย มันคือป่าช้า
เอาอย่างนี้ กูว่าแหละ
มันมีวิธีนี้ด้วยนะ เลี้ยงเปรต
เลี้ยงเป็ด
ใช่
ที่ไหนอะ
ของชาวบ้านเนี่ยแหละ
ชาวบ้านแถวนี้เลยเหรอ
ใช่
เชี่ยโคตรวิปริตเลยว่ะ
คนแถวนี้เขาเชื่อ นับถือผีมากกว่าพระ
ใช่ นับถือผีมากกว่าพระอุ้ยอุ้ยเย็นหลังว่ะ
แห้งๆทั้งหนาวทั้งแห้ง
เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
คนเสียงแบบ เดี๋ยว มันเนี่ย เฮ้ย เสียงผู้หญิง อุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ย
ได้ยินไหมพี่ชาร์ป
เบาๆได้ยินเบาๆเบา
ใช่เบาๆลึกๆข้างในอะ
ๆอืม
มีเสียง
อืมได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว
ได้ยิน
เสียงผู้หญิงโหยหวนออกมาจากป่าช้าลึกข้างหลัง ผมไม่รู้ว่ากล้องจะจับเสียงได้หรือเปล่าแต่หูของพวกผม3คน มันได้ยินชัดมาก
หมู่บ้านปอบนั่นนะหมู่บ้านปอบนะ
หมู่บ้านปอบเลยเหรอ
ใช่มีแต่ข่าวมานานมาแล้วไงนานนานมากแต่ก็ไม่เคยไป
อะไร
เสียงคนร้องไห้
ฮูฮูฮูใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โหยหวนอ่ะ
มันเบามากเว้ย มันเบามาก
เบามาก เบามากเบามาก
ได้ยินแบบปลายๆอ่ะ พอยัง มีอะไรพี่ชาร์ป
อะไร อะไร
มีอะไร
อะไร
เฮีย
เฮ้ยพี่ยักษ์
อุ้ยชาร์ป
อะไร
อะไร
ก่อนไปก่อน
เฮ้ยเบาๆพี่เบาๆ อะไร
นะ
อะไรพี่ชาร์ป
อะไร
พี่เพ่งอยู่ตั้งนานกิ่งไม้หรืออะไรวะเพ่งเพ่งไปลึกๆเพ่งเพ่งไปมันวิ่งเข้ามาพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนเดียวนะ
ฮะพี่เห็นเป็นคนเลยเหรอ
ใช่เป็นเงารูปร่างคนตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็บางๆเอาง่ายๆทุกไซส์อะ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเสียงเฮียแล้วที่เราได้ยินกันอะ
นั่นดิพี่
ใช่ มาเรื่อยๆเลย
พี่ว่า
มันเสียงผู้หญิงร้องไห้เลยตอนสุดท้ายอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยหมาเหยียบโอ้เกือบเหยียบหมา
มันยอมออกมา ไม่
โอ้หมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น